ล่าสุดสำนักข่าว Inquirer ซึ่งเป็นสื่อภาษาอังกฤษชื่อดังของฟิลิปปินส์ก็มีบทความวิจารณ์ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ โดยระบุว่าถึงแม้ในข่าวเรื่องแฟนคลับของ Lisa จะมีการโชว์ให้เห็นถึงคอมเมนต์เชิงลบ แล้วก็ข้อความรุนแรงที่สมาชิกวง Blackpink คนอื่นๆต้องพบเจอจากแฟนคลับของ Lisa เอาจริงๆจะพูดว่าแฟนคลับของ Lisa ไปคอมเมนต์ลบๆกับสมาชิกคนอื่นก็ไม่ได้นะคะ เพราะบางทีก็มีแอนตี้เข้ามาแฝงตัวของคอมเมนต์พวกนี้ด้วย จะไปเหมารวมว่าเป็น Blink อย่างเดียวก็คงไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็สืบเนื่องกับคลิปที่แล้วนะคะ ที่แบมทำเรื่องของโรเซ่โดนคอมเมนต์แย่ๆไป ซึ่งดูแล้วอันนั้นก็น่าจะเป็นแอนตี้ที่มาคอมเมนต์เหมือนกันค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รักเพียงแค่สมาชิกคนเดียวใน Blackpink แล้วก็ไปโจมตีสมาชิกคนอื่นๆ อันนั้นก็ไม่น่าจะเรียกว่า Blink นะคะ รวมถึงประเด็นหลักของคลิปนี้ค่ะ คือเรื่องเกี่ยวกับ All K-pop กลายเป็นประเด็นที่จับตามองของคนในตอนนี้แล้ว จะบอกประวัติของ All K-pop ก่อนนะคะ All K-pop เนี่ยคือสื่อเว็บไซต์ข่าวบันเทิงของเกาหลี ที่ส่วนใหญ่เวลามีข่าวอะไรออกมาเนี่ยก็จะเป็นข่าวพวกแนวของเกาหลี แล้วก็แบบว่า K-pop เป็นหลักเลย โดยเขาได้มีการตีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Lisa และลิซ่ามโนบาลของพวกเรานั่นเองค่ะ All K-pop เนี่ยออกข่าวมาประมาณว่าแฟนคลับของ Lisa เนี่ยไปโจมตี member ในวง Blackpink แต่ทาง All K-pop ทั้งๆที่เสนอข่าวอย่างนั้นมาแต่กลับไม่มีข้อเท็จจริงที่สามารถตรวจสอบได้เลย จะพูดง่ายๆว่าเป็นข่าวที่กุขึ้นมาก็ได้นะคะ ดังนั้นคนส่วนใหญ่ในตอนนี้ก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วค่ะว่าสรุปข่าวต่างๆที่ All K-pop นำเสนอมาจะมีความน่าเชื่อถือจริงๆหรือเปล่า ยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะ All K-pop เนี่ยนำเอาคอมเมนต์ที่เป็นการโจมตีแฟนคลับของ Lisa มาประกอบข่าวนี้แทน ซึ่งคนก็สงสัยนะคะว่าการที่เอาคอมเมนต์ลบๆมาอย่างเงี้ยเนี่ยเพื่อมาเรียกยอดไลค์หรือเปล่า แล้วก็ไม่แปลกใจเลยนะคะที่แฟนๆในแถบเอเชียอาคเนย์ไม่พอใจแล้วก็เรียกร้องให้ All K-pop ออกมาขอโทษในสิ่งที่ทำ เพราะมีการนำเสนอในเชิงเหยียดเชื้อชาติอย่างชัดเจนค่ะ โดยเฉพาะคอมเมนต์นี้นะคะ ซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่หลายๆคนเนี่ยไม่ชอบใจเป็นอย่างมากของคนเกาหลีคนหนึ่ง เนื้อหาของคอมเมนต์นี้ก็จะประมาณว่าถ้า Lisa ไม่มาเดบิวต์ในวงการ K-pop เธออาจจะไม่ได้โด่งดังขนาดนี้ก็ได้ นี่คือวงการ K-pop ของเกาหลีไม่ใช่ของ Southeast Asia ถ้าไม่พอใจก็พา Lisa กลับไปโปรโมทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเกิดไปเถอะ โดยคอมเมนต์นี้นะคะก็โดนโจมตีอย่างหนักมากว่าเป็นการเหยียดอย่างชัดเจน แล้วก็ Blink หลายๆคนเนี่ยก็ไม่พอใจกับคนที่คอมเมนต์อันนี้ค่ะ และยิ่ง All K-pop มานำเสนอคอมเมนต์แบบนี้ในข่าวก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับคนส่วนมากค่ะ และข่าวที่ All K-pop นำเสนอเนี่ยก็จะประมาณว่าการที่โรเซ่จะต้องลบรูปภาพใน ไอ จี เนี่ยเป็นผลมาจากแฟนคลับของ Lisa ที่ไปคอมเมนต์ไม่ดีข้างใต้รูปของโรเซ่ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวที่โรเซ่ลบรูปใน ไอ จี สามารถไปดูคลิปที่แบมทำไว้ได้นะคะ อยู่ข้างใต้ในคำบรรยายเลยค่ะ กลับมาเรื่องของเรากันต่อนะคะ คือการที่ All K-pop นำเสนอว่าแฟนคลับ Lisa เนี่ยไปโจมตีโรเซ่ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและ Blink หลายคนก็ไม่พอใจค่ะ เพราะ Lisa เองเนี่ยก็เคยโดนเจอพวกคอมเมนต์ไม่ดีอย่างนี้มาอย่างหนักนะคะ แต่ All K-pop กลับไม่นำเสนอเรื่องนี้เลย ไปนำเสนอเรื่องที่โรเซ่เนี่ยโดนคอมเมนต์ลบแทน แล้วก็อย่างที่เราบอกไปตอนแรกนะคะ ตอนนี้คนก็เริ่มไม่เชื่อใน All K-pop แล้วว่าสรุปว่าเอาคอมเมนต์ลบๆมาเพื่อเรียกยอดไลค์หรือเปล่า ยังไงก็ตามตอนนี้แบมก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่า All K-pop ได้ออกมาขอโทษหรือยัง จริงๆก็ควรจะออกมาขอโทษนะคะ โดยเฉพาะนักข่าวคนนั้นที่ทำข่าวเนี่ยคือโดนคนถล่มเต็มเลย สรุปง่ายๆของข่าวนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจ ก็คือแฟนคลับของ Lisa ไปคอมเมนต์ใต้รูปใน ไอ จี โรเซ่จนโรเซ่ต้องลบรูปนั้นออกไป ซึ่งอันนี้เป็นน่าจะเป็นเรื่องที่กุขึ้นมานะคะ เพราะว่าแฟนคลับ Lisa ไม่น่าจะทำอย่างนั้น และสำหรับใครที่โยงเรื่องนี้นะคะ จนไปโทษตัวน้อง Lisa เองก็คือจะบอกว่า Lisa ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ อย่าไปโทษเลย กว่า Lisa จะมาถึงจุดนี้ได้ที่ได้เป็นสมาชิกวง Blackpink ก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะเลยค่ะ บางทีถ้าเราไม่รู้อะไรที่แท้จริงของเขาเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์จะไปคอมเมนต์อะไรลบๆนะคะ และสุดท้ายนี้ก่อนจะจบคลิปไปเนี่ยก็ขอฝากโซโล่น้อง Lisa ไว้ด้วยนะ เพราะมีข่าวว่าตอนนี้โซโล่ของ Lisa กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ เอ็ม วี จะออกมาเป็นยังไงผลจะออกมาเป็นยังไงก็รอติดตามด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง BewBamTV ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆจะมาอัปเดตให้ตลอดเลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ